ง
โอ้ขอขอยืมสักหน่อยดิ
ไม่มีตั้มไม่มีพี่ให้แก๊งไปแล้ว
โอ้โหเฮียแม่งได้กูไปตั้งเท่าไหร่สามสิบสี่สิบอะ
เพราะตอนนั้นกินหมูพี่ไปพี่ขอยืมตั้มมันยังนี่เลยตั้มยังแข็งกับพี่เลย
แต่ผม เออเอาเลยเอาเลยพูดเลย
เอาพี่พูดถูกไหม
ไม่ไม่ถูกไม่จริง
อ่าพูดเอาตรงไหนไม่ไม่ไม่จริงตรงไหน
อันนั้นเอามาเล่นแต่ว่าไม่ได้เอามายืม
เนี่ย ไม่ก็ไม่
ผมขอโทษผมไม่เอาผมผิดแล้วผมไม่เอาแล้วครับ
ไม่ตั้มลองทบทวนดูถูกไหม
เออผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้วครับขอโทษครับไม่พูดแล้วครับ
อ่าตอนตอนตั้ม
ก็ผมผิดไปแล้วไงขอโทษแล้วจะพูดอะไรอีก
เออก็ก็นั่นแหละก็จะพูดให้เฉย
ไม่เอาแล้ววันนี้แม่งกินด้วยกันแท้ๆไอ้เหี้ยสุดท้ายแม่งโดน
ๆพอตั้มได้เอาถ้าถ้าถ้าสมมติถ้าเป็นการการกับการที่พี่เสีย
พอแล้วเออผมรู้แล้วผมผมพอแล้วไม่พูด
พี่แจ็คไปเลยครับ
สวัสดีครับน้องเป็นไงบ้าง
แล้วพอ
สบายดีครับพี่
ชนะบ้างไหมนี่ เด็กๆแพ้ไปวันนั้นชนะใครบ้างเนี่ย
ไม่ได้สอนหลักธรรมแต่ถ้าถามว่าให้ได้ไหม
หลังจากนั้นใช่ไหม
เออ
ให้ได้ให้แบบแสนสอง
ก็ตี
เป็นไงบ้าง
แสนนะให้ได้
แต่กากินังอะพี่
อ๋อเป็นไงบ้างชนะไหม
ชนะครับพี่ชนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิกให้
แต่ว่าต้องแก้พี่คือประเทศลีมาแพ้ตลอดเลย
อ่าเอามีอยู่สองพันเอาไปสองพันก่อนเดี๋ยวไปเบิกให้เรื่องอะไรน้อง
ไปอะไร
ไม่เป็นงั้นล่ะ
แบบ นำสี่ศูนย์อย่างเงี้ยพอพอตอนแรกผมนำสี่ศูนย์ใช่ไหม
ฮะ
มีไอติมเรื่องอะไรน้อง
อืม
แล้วประเทศลีมาก็ตีเป็นห้าสามตลอดเลยแต่ผมชนะนะพี่แต่แบบ
อุ้ย
มันเป็นอะไรไม่รู้อะตอนนั้นคือแบบสองรอบเลย
แล้วแกดับเบิลเฮดหรือยังครับน้อง
ที่ว่าไอติมนี้เอาละสี่สิบเอ็ม
เดี๋ยวผมว่าจะไปแก้หน่อยพี่แต่แต่ขอหลังชิงแลนด์
ตัดตีฟรียังเบปอนอะในปุ่มโฮมอะ
อ๋อ โอเค เดี๋ยวพวกพวกตั้มอยู่นั่นแหละพวกต่อแล้วเราเข้าไปคุยเลย
สวัสดีนะโมบ้างอะ
ทักยัง
ขอเป็นหลังชิงแลนด์เลย
พี่ชาย เจอเจอ
ทักยังทักทายพี่ยังพี่คนพวกกลุ่มนู้นนะกลุ่มนู้นนะ
นี่เขาอยู่เนี่ย
โอ้ผมพี่ตั้มพาเพื่อนไปแลนด์มาแล้ว
เหรอ อืม
ต้อง
ใช่น้องแป๊บนึง
วันนี้พี่ตั้มขอฟอร์มมาพี่ตั้ม
พี่แจ็คสวัสดีครับ
หลุยนี่ใครครับน้อง รู้จักไหม
โอ้โห
นะชื่อตั้มครับชื่อตั้ม
ต่อคิวหรือเปล่าพี่
อ๋อเขาเป็นใครเหรอครับ
คนน่าเสื้อ
อุ๊ย
เป็น
น้องไม่รู้ว่าเมื่อกี้ใครมาขายพี่ผมอะ
หัวหน้าไดบันเฮดนะคนนี้
เดี๋ยวถ้าว่างเดี๋ยวพอหลุยเติบโตแล้วเดี๋ยวพี่ขอไปอยู่กับหลุยแล้วพี่ขอไปแก้สักแกงหนึงได้ปะ
นะครับพี่
ย่ำแบบย่ำได้ไหมหลุมย่ำเลยได้ไหมหรือแบบพันธมิตรที่เขาบอกว่าพันธมิตรอะเอาพันธมิตรเลยไหมเอาแบบนั้นเลยไหม
ย่ำอยู่แล้วครับ ได้ครับพี่เอาอย่างนั้นเลยครับ
แต่ตอนนี้หลุยก็บอกได้นะ อ้าวหลุยเขากว้างมือเขาอยากเขาอยากลั่นอ่ะ
นาน
ถึงเวลาอย่าร้องนะหลุยพี่บอกก่อนนะถึงเวลาจริงอะ
ก็หลุยเมื่อ
เวลาโดนอาจจะได้ไม่ต้อง
ใช่ไหม
วานก่อนผมเห็นตาหลุยเขาไปหาตาตั้มหน้าเรียนไม่รู้มันเป็นอะไรกันไม่รู้เนี่ย
แปลกใจ
แต่ตาตั้ม
นี่นี่อันเนี้ยเนี่ยเวลาโดนจะได้ไม่ต้องแปลกใจเนี่ย
ไม่รู้จะลั่นเนี่ย
ใช่เวลาโดนนะไม่ต้องร้องไงเวลาโดนอะ
ใช่ครับ
เวลาโดนอย่าไปร้องว่าโดนพันธมิตรนะบอกก่อนนะ
นี่นี่นี่เวลาโดนจะได้ไม่ต้องแปลกใจ
เห็นไหมล่ะ
อะไรผมหมายถึงกอดกันไงก็ท่านี้ก็กอด
จริงมัน
อ๋ออันนี้อันนี้เห็นไหมเห็นไหม
กันไง
พูดอะไรออกมาตั้มพูดอะไรออกมาอีกเนี่ย
กอดกันไง ก็กอดกันไงพี่
ไม่ก่อนมันมีหลายแบบนี่น้องเป็น
พี่ก็ไปมาถึงพี่ก็มาพูดเรื่องอะไรจะมาตีเตออะไรก็
นี่มันเป็นอย่างนี้นี่มันเป็นอย่างนี้ก่อนเนี่ย
ก็ไม่รู้ไม่รู้กันอะไรเงี้ย ก็หมายถึงโอบกอดกันหลายคนก็ตรงนี้ยืนกันหลายคนก็โอบกอดกันหลายคนไง
ป่วย
มาหลายคนเนี่ยมันก็กอดกันเงี้ยเออกอดกันหลายคนไงครับพี่
โดนเขาจริงก็ทำมาหากินดีกว่านะ
ใช่ครับพี่
แล้วสรุปพี่คนนี้ไม่ใช่พี่แจ็คหรอพี่คนนี้เขาคือใครฮะหลุย
อะไรพี่แจ็ค
เออก็เขาคือพี่แจ็คไงถูกไหมล่ะ
คุณใครเนี่ยมาเรียกผมชื่อผมปาปาปานี่คุณเป็นใครเนี่ย
อุ้ย
เอาพี่แล้วพี่พี่เป็นอะไรพี่ชื่ออะไรถ้างั้นนะถ้าไม่พี่พี่ไม่ใช่พี่แจ็คอะ
อุ้ย
คุยกัน
เสียงพี่เหมือนพี่ผม
คุยกันเล่นๆก่อนก็ได้นะรอพี่ก่อน
นี่ ทำไมเขาถึงมีสูทดำมาเพิ่มเหรอครับแก๊ง มันผมมาอยู่ไม่กี่วันเองแป๊บเดียวเอง
เออจริงนะอันนี้ก็จริงนะ
ผมมาอยู่แป๊บเดียวเองทำไมถึงมีสีดำขึ้นมาเพิ่ม
ได้
อุ้ย
เขาขอใครแล้ววันนี้เขาขอใครอะ
ตาม
เขาขอหลุยไหม
อืมขอขอทีประเด็นครับพี่
อ้าว
แต่เขาก็มองที่หลุยไปหาเขาที่แลนด์หลุยบอกเขาว่าอะไร
ผมก็บอกว่ายินดีต้อนรับครับพี่ตั้มสุดดำไปหลังโปรเทคจะได้
บอกไปสิ เออ
เอ้ยแต่ไม่เป็นไรเขาเขาไม่ต้องขอใครแล้วว่าเขาเหยียบพวกกันเองขึ้นไปอยู่แล้วพวกเนี้ย
สนุกกันยาว
อ๋ออุ้ยอันนี้ก็
เขาเหยียบแก๊ง
จริงๆไหมหลุย
พวกพี่ชงพี่ชายเขาเหยียบเป็นบันไดอยู่แล้วแก๊งพวกเนี้ยใช่ป่ะปกติ
ๆจริงครับ ใช่ครับ
เห็น
ไม่มีบอกไม่ไม่อะไรผมก็ตกใจเหมือนกันทำไมว่าไม่ตั้มมันใส่สีดำพี่ก็งง ตั้มไม่คิดว่าจะกลับไปใส่สีขาวเลยเหรอน้องชาย
เดี๋ยวผมก็ย้ายแล้วครับ
อ๋อ
ไม่นานหรอกครับ
เดี๋ยวก็ย้ายแล้วเดี๋ยวก็ย้ายแล้วเดี๋ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปนึงเดี๋ยวโทรหา
เดี๋ยวก็ย้ายเสร็จเดี๋ยวก็ตีต่อแล้วเดี๋ยวก็มาตีต่อเก่งแล้วไงเก่ง
นี่ให้ เออ
โทรหาใครครับพี่ต๊อด
ใครมีรถเร็วแรงที่สุดอะ
โทรหาใครไม่ได้โทร
เอาดิเอาเอาเอาให้แก๊งแตกเดี๋ยววะรออะไรวะกระทืบต่อเลย
ทอมีไหมพี่รถที่แรงที่สุดอะ
โห
โปเกมอนโกอะขอยืมรถโปเกมอนหน่อย
สู้ไม่ได้อยู่แล้ว แค่ไปคุยด้วยก็จะทิ่มอย่างเดียวเลย
เออ
ไม่ไหวหรอก คุยนักเลงเดี๋ยวนี้แม่งเก่า
อันนี้ตั้มมันเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแล้วครับพี่ต๊อด กับพี่เดี๋ยวอะไรผมไปเปลี่ยนอะไรกับพี่อีก
มีที่ไหนอะไปคุยด้วยผมไปคุยด้วยวันนั้นโถจะกระทืบผมเฉยเลย โถแม่ง
โอ้โหโอ้โห
ออกลูกนักเลงเฉยเลย
มันไม่ใช่อย่างนั้นหรอกพี่แจ๊ค
โถ
เอาจริงๆแล้วอ่ะพี่
คุยด้วยดีๆจะกระทืบมันเฉยเลยบอกว่าแก๊งพี่ไม่ไหวผมหรอก อะไรอะก็ไม่ไหวอยู่แล้วเรายอมแล้วไงถ้าไหวก็เล่นไปแล้ว
ผมไม่ได้พูดอย่างนั้นเลย
ขอโทษ
เออเนี่ย
แล้วผมมาขอโทษพี่ได้ไหม
แต่เองทำไปแล้วดิน้องชาย
โอ้โห
เห็นว่าเวลาแบบว่าเวลาเขาครูบาอาจารย์เขาเนี่ย
นะฮะ
ขอขมากันเขาขอยังไงอะน้อง ปากเปล่าอย่างเดียวเหรอ มีการกันทำด้วยน้องชาย
ต้องเสียเลือดหน่อยเวลาขอเวลา บนอะไรไว้พี่ตั้ม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฝากหลุยแก้ไม่เป็นไรหลุยแก้พี่ได้นะน้องแผลเนี้ย
อันนี้เหรอ
แผลสูตรดำเหมือนกัน
ได้ครับพี่เพราะว่าเรา ผมแก้ได้ละเพราะผมก็มีแผลพี่ตั้มอยู่
คนหลุยเคยคุยกับตาตั้มจะเล่นกันแบบแบบ
นะ
จริงๆวันไหนอะ
โอ้ยผมเพิ่งเจ็บสาหัสมากับกากินัง
น้ำเล่นนะ เจ็บกันไหน
เข้าไป
ชนะไหมเอ้ยชนะนี่หว่าไปเล่นมาด้วย
ชื่อหวังครับ
เป็นไงเป็นไงรู้สึกเป็นไงเหยียบ พี่น้องกันเองขึ้นไปอยู่ที่สูงแล้วเป็นไงรู้สึกดีไหม
ไม่มีความรัก
รู้สึกดีไหม
พี่พี่แค่ผมรู้สึกไงล่ะ
รู้สึกดี
ตาหลังกล้องอยู่เปล่าเนี่ย
ก็รู้สึกดีอยู่แล้ว ยืนสบายใจมากยืนคนเดียวอะโดดเดี่ยวอะสนุกปะ
ไม่เป็นอะแต่ผมเป็นมาเฟีย
ไม่ไม่โดดเดี่ยวครับ
วิ่งชุบชัวร์ทุกรอบ
อยู่ใครอะตอนนั้นอยู่ใคร
วิ่งไกล ใครชุบชุบแล้วก็
อยู่ไอ้เปียกเหรอ
ผมก็มีคนในแก๊งผมไม่โดดเดี่ยวหรอกครับ
เอ้ยนี่นี่ก็ดีปากก็ยังดีอยู่เลยเลยปะ
เป็นเสียงแข็งเสียงแข็งครับเสียงแข็ง
ธรรมดาเขาเก่งแล้วเดี๋ยวนี้
พี่ชายครับ
อุ๊ยสื่อข่าวมา
เอ้ยมีเสนอ
นี่ครับพี่ดุย
เออเห็นพี่เห็นพี่ตั้มบอกเขาจะไปกลับไปใช้สีขาวคืน
มันมีจังหวะเวลา
มีอะไรไหมจะ
พูดใส่ไฟตลอดเลย ผมแค่พูดว่าจะอยู่นี่ไม่นานจะไปพูดตอนไหนว่าใส่สีขาว
เอ้าก็ก็จะกลับก็ก็จะกลับไปก็ก็บอก
ไม่ได้กลับไปผมบอกผมอยู่ไม่นาน
อ๋อไปไหนอะน้องชาย
แล้วก็
เอามาฝากไว้เฉยๆเนาะพี่ตั้มเนาะ
ต้องต้องเลือกก็สีอื่นอ่ะ สีขาวอยู่ไม่ได้ผมก็สีดำผมก็อยู่ไม่ได้ไงผมก็หา
โอ้อยู่ไม่ได้ยังไงพี่ก็ไม่ใช่แม่สี ถ้าตามไล่พี่ก็ออกเอ้ยเดี๋ยวพี่ก็เปลี่ยนให้แค่นั้นเอง
มันไม่จำเป็นต้องทะลุมาแบบทะลุมาคือไม่ได้ปะ
เออ
ทะทะลุมาแบบ
ที่พูดมา
พี่เปลี่ยนเลยไหมล่ะ
จริงใจบ้างไหมเนี่ยเอาเปลี่ยนดิพี่เปลี่ยนเลย
เขาวิ่งไล่
ถ้างั้นอะ
วิ่งหนีอย่างเดียว
นี่ไงพี่เปลี่ยนแล้วเนี่ยเปลี่ยนสูตรเป็นเนี่ยใส่บาลอง
เห็นไหมมันก็ไม่ใช่อยู่แล้วเห็นไหมล่ะ พี่จะพูดอย่างนั้นเพื่ออะไร
ไม่ก็พี่ไม่ใช่แม่สี
แล้วใครเป็นแม่สีครับ
อ่าที่เป็นเอสครับ
ถ้าเกิดเป็น
ที่เปก็ไล่มาหาโกดโกดก็ไล่หาเอ็มดี
เขามีเซตหลังบ้านมึงโดน
ลูกมันเป็นสามเหลี่ยม
แต่ผมว่าพี่ตั้มคือแม่สีดำนะ
จริงไหมครับ
จะบอกว่าสามเหลี่ยมคืออะไร
ก็ก็จริง
จะมองจะมองว่าสามคนนี้เหลี่ยมเหรอ
ไม่ก็มันเป็นเรื่องจริงใช่ไหมล่ะ
โอ้
อ่ะหรือไม่จริงผมพูดไม่จริงตรงไหนเรื่องเนี้ย เอ็มดีก็ไล่ไปหาทีพีเอสทีพีเอสก็ไล่ไปหาโค้ด
ฮัลโหลเบาๆปรับวงไม้หน่อยแพทเอ้ยตรงนี้ปรับวงไม้หน่อยดิ ไม่พี่ความสามารถไม่ไม่พอเท่าตั้มไง
ผมสามารถอะไรครับพี่ตอน
ความสามารถที่แบบที่คุมสีไง
แล้วผมมีความสามารถตรงไหนเนี่ยนะตอนเนี้ยสีขาวผมยังรักษาตัวเองไม่รอดเลยครับ ผมจะมีหน้ามาไล่สีคนอื่นที่ผมทำได้เหรอ
อันนี้เน็ตพี่เปล่าเนี่ย
ผมไม่ได้เนผมแค่พูดเรื่องจริงถูกไหมล่ะคือให้ผมมาไล่สีอะตัวผมเองโดนไล่อยู่เลย
ธรรมดาอยู่แล้วเดี๋ยวนี้เขาชอบแสะเรา
ตอนนี้ทำกันแซะพี่ตลอดแหละเวลาเจออะทุกวันเนี้ย
แซะอะไร ผมไม่ได้แซะอะไรพี่เลย
แต่ในวันที่เองไม่เหลือใครอ่ะ
ครับ
อ่ะพี่ก็บอกว่าเหลือพี่ถูกไหมแต่ในวันที่เองไม่เหลือใครเนี่ยน้องๆเองอยู่ไหนอะที่เองบอกเองเองมีน้องๆอะน้องๆเองอยู่ไหนอะ เองยังปวดหัวอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อืม
มันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกเรื่องตรงนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องในแก๊งอะผมไม่ได้เครียดอะไรหรอก
อืม
ผมก็รู้ว่าใครเป็นอะไร
ไม่ก็เห็นแบบเออไอ้วันที่เล่นโตบาร์น้องก็หาเรื่องให้ถูกไหมอะไรก็หาเรื่องให้ แต่กลับมาหาพี่อ่ะพี่มีแต่ มีแต่ความกอดให้เราอ่ะ พี่ไม่รู้ว่าจะพูดกับเรายังไง
จริงเหรอ
มีแค่ความห่วงใย ไม่น่ากเลยแล้วกัน
ไม่จริงนะ
ก็คือตั้มมาคิด
ตอนที่ไปคุยกับตอนไปตอนไปคุยอยู่ตอนหน้าเอาเวกเลยอะไรพี่แซะผมยับเลยนะ
คือ หน้าแลน ต่อหน้าแลนหน้าแลนตั้มใส่อารมณ์กับพี่ล้วนๆเลย
เออแต่ก็จริงนะ
ตั้มจะเหน็บ
เรื่องไหน
หน้าแลนไงเขตจำได้ไหม
ตอนตอนโกนตอนโกนมาคุย
อ่าตั้มบอกว่าพี่
มันก็เรื่องจริงทางงานพี่ตอด
ทำไมตั้มมองพี่เป็นคนแบบนั้นอ่ะ ตั้มตัดสินตัดสินพี่เป็นคนแบบนั้นเหรอ
โอ้พี่ตั้มทำไมเป็นพี่เป็นอย่างเงี้ย
หรือว่าพี่มันเฮี้ยในสายตาตั้มไปแล้วไงถูกไหมล่ะ
ผมเข้าใจความรู้สึกพี่ตอนนะพี่ผมแบบ
เออก็มองพี่แบบนั้นไง
เข้าใจครับพี่
ขนาดพี่จะแค่ยืมเงินเราประมูลอ่ะตั้มบอกว่าไม่ใช่เงินตั้มเงินน้องเออเข้าใจว่าเงินน้องตั้มช่วยพูดพูดให้พี่หน่อยได้ไหม อ่าน้องยังน้องยังเก็บดอกกับพี่อ่ะ ซึ่งแบบเวลาพวกเองยืมอ่ะตั้มบอสภูมิอะไรอย่างเงี้ยพี่ไม่เก็บดอกเลยนะ
ไม่พี่พี่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะว่าถ้าถ้าความสัมพันธ์เรื่องไอ้ตรงนั้นอะผมกับพี่อะคือตอนแบบว่าผมพี่ให้ผมหรือว่า
ไม่พี่อยากลองใจเฉยพี่ไม่พี่อยากลองใจในการพูดเฉย
นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ผมถ้ามันถ้ามันเป็นเรื่องของ ผมไม่นี่อยู่แล้วแต่ว่าเงินตรงนั้นมันไม่ใช่เงินในบอสด้วยซ้ำมันคือของไอ้ภูมิอะไรพวกนี้หรือว่า
มันก็คือตั้มเหมือนกันมันก็มีของตั้มอยู่อยู่ด้วยเหมือนกัน
มันไม่มีของผมเลยครับผมยังต้องเอาเงินไปคืนอยู่เลย
เวลาตั้มเสียเวลาตั้มเสียตั้มก็ไปเอากับใครก็เอากับพวกน้องมันถูกไหมล่ะ
ใช่ผมก็ยืมแต่ผมก็ต้องคืนผมเนี่ยล่าสุดผมยังต้องขายหมูเอาเงินไปคืนเป็นสิบกว่าล้านอยู่เลย
อ่าก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าตั้มก็ตั้มก็พูดได้อ่ะ พูดถ้าถามจริงตั้มก็ถ้าตั้มจะให้ยืมจริงตั้มก็พูดให้ได้เว้ย
ก็เหมือนก็เหมือนของแก๊งของพี่อะมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจแก๊งไงถูกไหมล่ะผมก็ไม่สามารถไปก้าวก่ายตรงนั้นได้อะ มันมันมันพูดได้แหละพี่แต่ว่า มันก็คนคนน้องผมก็ไม่พอใจเพราะมันเสียผลประโยชน์ผมก็ทำอะไรไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นของผมเองหรือพี่รู้กันอยู่แล้วว่ามันเป็นของผมอะผมผมโอเคตลอดนะ
ไม่รู้หรอกว่าของใครแต่พี่อยากอยากเอออยากให้ตั้มช่วยแบบเออพูดพูดคุยให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ใช่เพราะว่าปกติอะ เราจะได้เจอกันบ่อยสุดก็ตอนเล่นการพนันกันถูกไหม ถ้าถ้าณตอนนั้นหรืออะไรผมก็นี่กับพี่ผมก็โอเคกับพี่ตลอดนะ
ครับพี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรก็ถูกก็ถูกอ่าอันนี้ก็ถูก
ถูกไหมล่ะ แต่ว่าพอพอจังหวะนอกนอกนอกเรื่องตรงนั้นอ่ะมันไม่เกี่ยวผมผมก็ทำอะไรไม่ได้อย่างวันนี้เมื่อกี้พี่ก็เล่นกับผมตอน ที่แบบว่าเงินอยู่กับพี่เปานะถ้าเสียพี่ก็ได้ไปตั้งยี่สิบกว่าล้านถูกไหมล่ะ
อืมอ่ะครับอ่ะถ้าถ้าถ้าพูดอย่างนั้นอ่ะก็ถูกแต่ว่าวันนั้นพี่เสียวันนั้น
อ่า จริงจริงไหม อ่าผมก็เลยบอกว่า
พี่เสียหมู
ไม่ ถ้าเป็นของส่วนตัวของผมอยู่แล้วผมโอเคผมก็นี่ตลอดผมผมก็ยอม
แล้ววันนั้นไม่มันไม่ของส่วนตัวตั้มตรงไหนวันนั้นอะที่พี่เสียอะ
วันนั้น ไอ้แต่อันนั้นพี่เล่นกับผมแต่อันนี้ผมเล่นกับพี่ไปเล่นกับคนอื่นไงถูกไหมล่ะ
เอ้าพี่ก็เล่นกับเรานะ
ไอตอนไอตอนแดกกันเองอ่ะมันไม่เกี่ยวดิแต่ว่าถ้าเกิดไปแดกคนอื่นด้วยกันอ่ะเราก็ผมก็ช่วยเราก็ช่วยกันอยู่แล้วไง
อ่ะก็ถูกแต่วันนั้นอะคือพี่อยากแก้ตั้มยังไม่ให้พี่แก้เลยแต่พี่ก็เล่นกับตั้มนะพี่ไม่ได้เล่นกับคนอื่นเลย
เออ ตอนพี่ตอนให้ผมเล่นหรืออะไรผมก็อันนี้ตลอดผมก็ต้องมีของมีมัก
ดูลองดูวันนี้มีซ้อมไม่เป็นไรเดี๋ยวลองลองใช้หลายๆหลายๆแผนดู
ได้น้อง
ครับ
น้องต้องมาก่อนเนาะ
น้องในแก๊งพี่ก็ต้องมาก่อนอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่เราอะพี่ว่า
พี่จะบอกว่าแก๊งน้องในแก๊งพี่กับผมพี่เลือกผมเหรอ
มันมันมันก็มันก็มันเออถ้าพูดอย่างนั้นเนี่ย
อ้าวถูกไหมล่ะ
แต่เรื่องอะ
ตั้มกับแก๊งพี่เลือกอะไรอ่ะ
เลือกตั้มไงครับ
ฮะ
เลือก
ตั้มกับแก๊ง
เลือกตั้ม
เอาเอาผมไปอยู่เอ็มดีเลยป่ะพูดเงี้ย
อ๋อเอ้ยไม่น้อง
เห็นไหมล่ะ
ตั้ม
หายไปไหนมาเนี่ย
เออถ้าเกิดตั้มกับแก๊งพี่เอาผมไปอ่าอ่าตั้ม
เพราะตั้มคือน้องชาย
อะไรนะ
คือตั้มคือน้องชายสุดที่พี่รักในวัน
เออหายไปไหนมาเนี่ย
ไม่ได้เล่นเลยพี่
อ้าว
มาเล่นเนี่ย
เอามาอยู่เดี๋ยวพวกดับเบิลเฮดเหรอ
ใช่ครับใช่
ไม่บอกมาอยู่เอ็มดีถ้างั้นนะตอนแรก
มันดีแล้วพี่
เวลาอยู่พวกดับเบิลเฮดไปละอยู่คนรู้จักใช่ไหมมีปะ
มีรู้จักคนสองคนครับรู้จักเพื่อนอยู่
อ๋อ โอเค มีอะไรบอกน้อง
โอเคครับพี่ชาย
สวัสดีครับ
เลือกอะพี่ก็เลือกตั้มอยู่ดี
เนมาครับเนมา
ไม่ไม่เชื่อเดี๋ยวพี่พูดต่อหน้าน้องน้องๆเลยก็ได้อะไหมล่ะถ้าตั้มแบบว่าหาพี่ไม่จริงใจอะ
ยู เอฟ ครับ ยู เอฟ พวก ยู เอฟ ยู เอฟ ยู เอฟ
อ่ะ
เอ้ยถ้าถ้าถามให้พี่เลือกอะพี่ไม่ได้เลือกพวกมึงนะพี่เลือกตั้มนะเลือกน้องชายพี่
ยังไงเฮีย
ครับพี่
เออแค่นั้นแหละรู้เรื่องไหมตั้ม
ครับครับพี่ต๊อด
เออ
เขาเข้าใจถึงความจริงใจของพี่แล้วครับ
ครับน้องชาย
รู้สึกได้ตั้งงานแล้วแต่แค่ไม่ชัดเจนแค่นั้นเองแต่ตอนนี้ผมเข้าใจแล้วครับ
เออคุยกับตั้มแป๊บนึงนะครับฮัลโหลฮัลโหลอะไรได้ยินปะอันนี้อันนี้พูดจริงๆนะเว้ยกูเรียกไอ้ตั้มมากกว่าพวกมึงนะ
เฮียจะไปไหนอะ
อันนี้ต้องเข้าใจไม่หมายความถึงว่าความสัมพันธ์ไง
อ๋อกะอยู่แล้วอะเฮียว่าเป็นหยังแต่ว่าเฮียแต่อยู่ในเอทีเอ็มดีกับเหมือนเดิมละเออจริงนะเฮียแบบผมเข้าใจอยู่แต่ว่าผมก็เสียใจเว้ยแต่ว่าผมก็เข้าใจเว้ยเฮีย
ก็ตอนนั้นแหละ
ไม่เป็นไร
พูดเยอะ
มิตรภาพสำคัญ
มิตรภาพมาก่อนล่ะปกตินะเฮีย
ตอนแม่งจริงใจขนาดนี้เลยเหรอวะ
มันก็บอกไปแล้ว มันก็บอกว่ามันมันมันมีมันเมื่อกี้มันบอกว่าถ้าพี่เลือกมันผมจะออกแก๊งอะไรของมันวะ
อ๋อเหลือความจริงใจมึงแล้วนะเพื่อน
ออกแก๊งเฉยเลยกูแค่เลือกมึง แล้วแต่เถอะไอ้เหี้ย
ไม่ถ้ามีโอกาสผมก็อยากเคียงบ่าเคียงไหล่กับพี่อีกครั้งเหมือนกัน
อย่าเลยถ้ามาเข้ามาทำให้ตั้มลำบากใจอะอย่ามาเลยน้อง อยู่กับน้องเถอะ
ไม่ได้ลำบากใจหรอกถ้าอยู่กับพี่ต๊อดอะมีด้วยเหรอ
เอาอย่างนี้
อะไรนี้เขาทำอะไรกัน
อยู่ใครไม่เป็นก็ไปให้คิมมันเนี่ยคิมมันสอน